นะโมรัตนตยัสสะขอความนอบน้อมจงมีแด่ พระรัตนตรัยและก็เจริญพรมายังญาติโยมสาธุชน คนดีทั้งหลายบนโลกอินเทอร์เน็ตทุกท่านโอกาสจากนี้ไปรายการธรรมะจากต่างแดน วัดโปรดเกตเชษฐารามน้ำตกแนงการา ขอเชิญญาติโยมเข้าสู่บรรยากาศของการพบปะเจอเจอกัน บนรายการที่ทางวัดโปรดเกตนะ ตั้งใจอยากจะให้ญาติโยมได้พบพระนะพบธรรมทูตจากต่างประเทศ บนโลกอินเทอร์เน็ตหรือว่าบนเฟซบนเฟซบุ๊กนะวันนี้ รายการธรรมะจากต่างแดนขึ้นมาพบญาติโยมช่วงตอนเย็นหกโมงกว่าแล้ว ที่ ประเทศอเมริกาที่ประเทศไทยก็น่าจะเป็นช่วงเช้าๆเนาะ ช่วงเช้าๆ ของวันที่สิบสี่ตุลาคม เรา ปวงชนชาวไทยนะก็ได้ ทำการ ระลึกนึกถึง สมเด็จ พ่อหลวงของเราก็คือ รัชกาลที่เก้านะปวงชนชาวไทยพร้อมด้วย นะ ทั้งที่อยู่ในต่างประเทศและก็อยู่ที่ประเทศไทยทั่วโลกนะก็ได้ทำการ นะ ทำพิธีนะสวดมนต์ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระองค์ไปแล้ว นะเมื่อถ้าเป็นประเทศไทยก็เมื่อวานนะถ้าถ้าเป็นอเมริกาก็เพิ่งจะทำกิจกรรมรำลึกถึง นะพ่อหลวงของเราเสร็จลงไป ในวันนี้นะก็มีหลายวัดน่าจะเป็นทุกวัดในอเมริกานะ สมัชชาสงฆ์ไทยก็ มีคำสั่งให้วัดทุกวัดในเครือสมัชชาสงฆ์ไทย ได้ทำ นะพิธี สวดอภิธรรมนะบำเพ็ญ พระกุศล นะอุทิศถวายในหลวงของเราก็เสร็จลงไปเรียบร้อย วัดโปรดเกตนะก็เหมือนกันนะวัดโปรดเกตก็ได้ทำการสวด พระอภิธรรม ถวายในหลวงเราเป็นที่เรียบร้อยไปแล้ว นะแป๊บเดียวญาติโยมนะตั้งแต่ปีห้าเก้าจนถึงปัจจุบันนี้หกปีแล้ว ที่พระองค์ทรงเสด็จจากพวกเราไป นะคณะสงฆ์ วัดโปรดเกตคณะกรรมการวัดโปรดเกตก็ขอรำลึกนึกถึง สมเด็จพ่อหลวงรเก้าของเราอีกครั้งหนึ่งนะ ร่วมกับญาติโยมที่อยู่ประเทศไทยด้วยนะ วันนี้ก็จะมาพาญาติโยมไป รำลึกนึกถึงพระองค์ ที่เว็บไซต์ Facebook นะที่อาตมาภาพทำขึ้นไว้ เพื่อรำลึกถึงพระองค์อีกวาระหนึ่งนะ นี่ก็คือโฉมหน้า นะของ เว็บไซต์ของในหลวงเรานะ ที่อาตมาภาพทำไว้สำหรับ นะ รำลึกถึงพระองค์ นี่เป็นเว็บไซต์ที่มาภาพทำตั้งแต่ปีห้าเก้านะที่พระองค์ทรงเสด็จจากพวกเราไป ในหลวงของเราเสด็จจากพวกเราไปตั้งแต่วันที่ สิบสาม ตุลาคมนะสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้านะ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลาสิบ เวลา สามโมงห้าสิบสองนาทีหรือว่า สิบห้า จุดห้าสิบสอง นาทีมาภาพก็ได้รวบรวมเอาไว้ นะแล้วก็ได้เผยแพร่นะแจกจ่ายญาติโยมไปแล้วบนโลกอินเทอร์เน็ตนะ แล้วก็ไลน์ ก็ได้รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับพระองค์มาไว้ที่นี่หมดเลย นะเพื่อที่ว่าเราจะได้สะดวกในการรำลึกถึงพระองค์ เวลาที่เราค้น Google เราก็จะเจอ นะ จะเจอเว็บที่รวม นะพระองค์เอาไว้รวมข้อมูลพระองค์เอาไว้มีหมดเลยญาติโยมนะ นะเบื้องต้นนี้เราก็อยากจะพาญาติโยม รำลึกถึงพระองค์ในรูปแบบของคำกลอนนะวันที่พระองค์ทรงจากพวกเราไป วันที่ สิบสาม ตุลา ปีห้าเก้า ชาวไทยเราสุดวิโยคแสนโศกสัน เมื่อรู้ข่าวสมเด็จทรงองค์ราชัน ได้อาสันสวรรคตหมดทุกภัย บ่ายสามโมงห้าสิบสองสุดหมองหม่น ไทยทุกคนร่ำไห้ใจสลาย เหมือนวิญญาณถูกกระชากจากร่างกาย สุดอาลัยสุดจะพร่ำจำนันจา เสียงร่ำไห้เรียกหาพระมหากษัตริย์ ถูกพลัดพรากครั้งยิ่งใหญ่อาลัยหา สุดอ้างว้างอาดูรหม่นอุลาหม่นอุรา องค์ราชาไทยเขตประเทศเรา แผ่นดินไทยอาดูรสูญสิ้นแล้ว ราชาแก้วผู้ยิ่งใหญ่หาใดเล่า ต้องมาพรากจากไปไม่เหลือเงา ชาวไทยเราถึงคราวพร่ำน้ำตานอง พระบารมีความหลังครั้งทรงอยู่ได้พรั่งพรูล้นใจไทยทั้งผอง แสนยาวนานการพระองค์ทรงปกครอง ทรงปกป้องคุ้มแผ่นดินบนถิ่นไทย โอ้โอหนอต่อไปนี้ไม่มีพระองค์ต่างงวยงงสับสนหม่นหมองไหม้ ร้องระงมเขาสุดสุดอาลัย เราคนไทยน้ำตาหยดรดแผ่นดิน ข้าราชการพ่อค้าประชาชนใจหมองหม่นอาดูรได้สูญสิ้น ต่างส่งข่าวสิ้นพระองค์ สิ้นสิ้นพระชนองค์ภูมินทร์ สุดทวินสุดโหยหาสุดอาลัย สุดอุทธรวอนไหว้ให้ส่งฟื้นสุดสะอื้นร้องหาผาร่ำไห้ สุดจะเอ่ยสรรหาคำอาลัยสุดจะไหว้นอบนบซบแผ่นดิน ลงซบดิน ขอพระองค์ทรงไปสู่สวรรคาลัย ตัดพระทัยละโลกหายโศกสิ้น ขอ จงปราด ความห่วงใยไร้ราคินเข้าสู่ถิ่นแดนสวรรค์นิพพานเทิน นี่ก็เป็นคำอาลัยที่อาตมาภาพประพันธ์ เก็บเอาไว้ในปีนั้นในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แล้วก็พยายามที่จะเก็บ ความ รำลึกในทุกมิตินะทุกมิติความรู้สึกของญาติโยมของ ปวงชนชาวไทยเอาไว้ ก็นำมารำลึกกันอีกวันหนึ่ง ในในรายการธรรมะจากต่างแดนญาติโยมนะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้ว ที่ประเทศไทยก็กำลัง วันที่สิบสามกำลัง กำลังผ่านไปนะส่วนประเทศไทยเราก็เข้าวันที่สิบสี่ วันที่สิบสี่แล้วเนาะ อเมริกานี่ก็ยังเป็นวันมหารำลึกอยู่นะ รำลึกถึงภูมิพลอดุลยเดชอดุลยเดช รัชกาลที่เก้าของพวกเราหรือสมเด็จพ่อของเรานะ ถ้าญาติโยมมาที่เว็บนี้แล้วก็จะเห็นข้อมูลนะเกี่ยวกับในหลวงของเรา ก่อนถวายความอาลัยอย่างสุดซึ้งเอกสารสวรรคตก่อน เอากลอนมาให้ญาติโยมได้รับฟังอีกกลอนหนึ่งนะ น่าจะเป็น อ๋ออันนี้ก็กลอนเก่านะ กลอนเก่า ขออภัยเน็ตอาจจะช้าขยิกขยือญาติโยมนะ พระบรมฉายาลักษณ์นะพระราชกรณียกิจพระประวัติก็มีนะ พระประวัติของพระองค์ญาติโยมส่วน หนึ่งก็คงจะทราบแล้วนะ เรือธรรมาภาพ ก็จะ พระราชประวัติของในหลวงเรามาให้ญาติโยมได้รับฟังกัน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นพระโอรสองค์ที่สาม ในสมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก และสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เสด็จพระราชสมภพในราชสกุลมหิดล อันเป็นสายหนึ่งในราชวงศ์จักรี ณ โรงพยาบาลเมาท์ออเบิร์น เมืองเคมบริดจ์ รัฐแมสซาชูเซตส์ สหรัฐอเมริกา เมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เนื่องจากเป็นช่วงที่พระบรมราชชนกและพระบรมราชชนนีกำลังทรงศึกษาวิชาการอยู่ที่นั่น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระนามเมื่อแรกประสูติปรากฏในสูติบัตรว่าเบบี้สงขลา และต่อมาคือพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าภูมิพลอดุลยเดช เมื่อได้รับพระราชทานนาม มีพระเชษฐภคินี และสมเด็จพระบรมเชษฐาธิราชสองพระองค์ คือสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ และพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอานันทมหิดล สำหรับพระนามภูมิพลอดุลยเดชนั้น พระบรมราชชนนีได้รับพระราชทานทางโทรเลข จากพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ คำว่าภูมิพล ภูมิ หมายความว่าแผ่นดิน และพล หมายความว่าพลัง รวมกันแล้วหมายถึงพลังแห่งแผ่นดิน ส่วนอดุลยเดช อดุลยะ หมายความว่าไม่อาจเทียบได้ และเดชหมายความว่าอำนาจ รวมกันแล้วหมายถึงอำนาจที่ไม่อาจเทียบได้ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด พระบรมราชชนก ซึ่งสำเร็จปริญญาแพทยศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยม จากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด สหรัฐอเมริกา ได้เสด็จกลับประเทศไทย พร้อมด้วยพระบรมราชชนนี และพระราชโอรส พระราชธิดา โดยประทับณวังสระปทุม ต่อมาวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง สมเด็จพระบรมราชชนกสวรรคต ขณะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพระชนมายุไม่ถึงสองพรรษา พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เมื่อเจริญพระชนมายุได้สี่พรรษา เสด็จเข้าศึกษาที่โรงเรียนมาแตเดอีวิทยาลัย จนถึงเดือนพฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก จึงเสด็จพระราชดำเนินไปประทับ ณ เมืองโลซาน ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ พร้อมด้วยพระบรมราชชนนี พระเชษฐภคินี และสมเด็จพระบรมเชษฐาธิราช เพื่อการศึกษาและพระพลานามัยของสมเด็จพระบรมเชษฐาธิราช จากนั้นทรงเข้าศึกษาต่อชั้นประถมศึกษา ณ โรงเรียนเมียมอง เมืองโลซาน ในเดือนกันยายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ทรงศึกษาวิชาภาษาฝรั่งเศส ภาษาเยอรมัน และภาษาอังกฤษ แล้วทรงเข้าชั้นมัธยมศึกษา ณ โรงเรียนเอกอลนูเวลเดอลาซูอิสโรมอง เมืองแชลีซูโลซาน ประเทศฝรั่งเศส เมื่อพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอนันทมหิดล สมเด็จพระบรมเชษฐาธิราช เสด็จขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ แปด แห่งราชวงศ์จักรี พระองค์ได้รับการสถาปนาเป็นสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ เจ้าฟ้าภูมิพลอดุลยเดช เมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด เมื่อเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด ได้โดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดล เสด็จนิวัตประเทศไทยเป็นเวลาสองเดือน โดยประทับที่พระตำหนักจิตรลดารโหฐาน พระราชวังดุสิต จากนั้นเสด็จกลับไปศึกษาต่อที่สวิตเซอร์แลนด์ จนถึงพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ทรงรับประกาศนียบัตรทางอักษรศาสตร์ จากโรงเรียนยิมนาสคลาซีกังโตแนล ทรงเข้าศึกษาต่อณมหาวิทยาลัยโลซาน แผนกวิทยาศาสตร์ โดยเสด็จนิวัตประเทศไทยเป็นครั้งที่สอง ประทับณพระที่นั่งบรมพิมาน ในพระบรมมหาราชวัง เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล เสด็จสวรรคตอย่างกระทันหัน ณ พระที่นั่งบรมพิมาน ภายในพระบรมมหาราชวัง ในวันเดียวกัน รัฐสภาลงมติเป็นเอกฉันท์ กราบบังคมทูลเชิญ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช ขึ้นครองราชย์ สืบราชสันตติวงศ์ต่อไป แต่เนื่องจากยังมีพระราชกิจด้านการศึกษา จึงเสด็จพระราชดำเนินไปศึกษาต่อ ณ มหาวิทยาลัยแห่งเดิม แต่เปลี่ยนสาขาจากวิทยาศาสตร์ ไปเป็นสาขาสังคมศาสตร์ นิติศาสตร์ และรัฐศาสตร์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตั้งพระราชฤทัยว่าจะทรงครองราชสมบัติในช่วงการจัดงานพระบรมศพของพระบรมเชษฐาเท่านั้น เพราะยังทรงพระเยาว์และไม่เคยเตรียมพระองค์ในการเป็นพระมหากษัตริย์มาก่อน แต่จากเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้น ในขณะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานนานาชาติดอนเมือง เพื่อทรงศึกษาเพิ่มเติมที่สวิตเซอร์แลนด์ ทรงได้ยินเสียงราษฎรคนหนึ่งตะโกนว่า ในหลวงอย่าทิ้งประชาชน จึงทรงนึกตอบในพระราชฤทัยว่า ถ้าประชาชนไม่ทิ้งข้าพเจ้าแล้ว ข้าพเจ้าจะทิ้งประชาชนอย่างไรได้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมั่นกับหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากร เมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง และเสด็จพระราชดำเนินนิวัตพระนครในปีถัดมา โดยประทับณพระที่นั่งอัมพรสถาน ต่อมาวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันสี่ ร้อยเก้าสิบสาม ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดการพระราชพิธีราชาภิเษกสมรส กับหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากร ณ พระตำหนักสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวษาอัยยิกาเจ้า ภายในวังสระปทุม ซึ่งในการพระราชพิธีราชาภิเษกสมรสนี้ มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนาหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากร ขึ้นเป็นสมเด็จพระราชินีสิริกิติ์ วันที่ ห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกตามแบบอย่างโบราณราชประเพณีขึ้น ณ พระที่นั่งไพศาลทักษิณ เฉลิมพระปรมาภิไธยตามที่จารึกในพระสุพรรณบัตรว่า พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดี จักรีนฤบดินทร์ สยามินทราธิราช บรมนาถบพิตร และได้พระราชทานพระปฐมบรมราชโองการว่า เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม โอกาสนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนาเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระราชินีสิริกิติ์ขึ้นเป็น สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินี เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นับเป็นวันมหามงคลยิ่ง ที่ยังคงตราตรึงในหัวใจของพระสงฆ์นิกรชาวไทยเสมอมา เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีบวงสรวงสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช และเสด็จออกมหาสมาคม ทรงรับการถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสพระราชพิธีฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เสด็จออกมหาสมาคมณสีหบัลเมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีบวงสรวงสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราช และเสด็จออกมหาสมาคม ทรงรับการถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสพระราชพิธีฉลองสิริราชสมบัติครบ หกสิบ ปี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เสด็จออกมหาสมาคมณสีหบัญชร พระที่นั่งอนันตสมาคม ชาวพนักงานกระทั่งมโหระทึก ประโคมแตรฝรั่ง ทหารกองเกียรติยศสามเหล่าทัพ ถวายความเคารพ แตรงอนบรรเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี ทหารบก ทหารเรือ ทหารอากาศ และตำรวจ ยิงปืนใหญ่เฉลิมพระเกียรติ ฝ่ายละ ยี่สิบเอ็ด นัด พระสงฆ์ทั่วราชอาณาจักร เจริญชัยมงคลคาถา ย่ำฆ้อง กลอง ระฆัง พร้อมกับการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาต่างๆ พระสงฆ์นิกรจากทุกสารทิศไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทอย่างเนืองแน่น จนเต็มพระลานพระราชวังดุสิต และต่อเนื่องตลอดแนวถนนราชดำเนินนอก ทุกคนต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ น้ำตาแห่งความปลื้มปิติปกคลุมไปทั่วบริเวณ ต่างเปล่งเสียงถวายพระพรชัยมงคล ทรงพระเจริญอย่างกึกก้อง ภาพนี้ปรากฏไปทั่วโลก และนับเป็นครั้งแรกที่มีพระราชอาคันตุกะจำนวนมาก เข้าร่วมเฉลิมฉลองพระราชพิธีดังกล่าว
ต่อมาก็จะเป็นคุณธรรมของพระองค์สิบประการ นั่นก็คือ ทานศีลปริจจาคะอาชวะมัทวัตตปะอโกทะอวิหินสัญจะ ขันตินจะอวิโรธนัง นั่นก็คือ คุณธรรมของพระมหากษัตริย์สิบ ประการนั่นเอง พระองค์ทรงให้ทานทรงมีความเมตตาต่อปวงชนชาวไทย ถ้าเกิด ปวงชนชาวปวงชนชาวไทยภาคไหนมีความเดือดร้อนร้อนใจพระองค์ก็จะไป ดับทุกข์บำรุงสุขให้ ซึ่งก็เป็นที่ประจักษ์ ของ พระสงฆ์นิกรอยู่แล้วนะ แล้วก็ศีลพระองค์ก็ทรงรักษาศีลอย่างบริสุทธิ์นะ ไม่เคยเบียดเบียนใครทางกายวาจาใจ นี่ก็คือ ธรรมะของพระองค์ข้อที่สองก็คือศีล หมายถึงความประพฤติดีงามสุจริตนะ มีความสงบร่มเย็นสำรวมกายวาจาใจของตนให้เป็นที่นับถือของประชาราษฎร์ ต่อมา คุณธรรมข้อที่สามของท่าน ก็คือ อาชวะหมายถึงความซื่อตรง ความมุ่งมั่นจะตั้งใจตั้งพระทัยจริง คุณธรรมของพระองค์ข้อที่ห้าก็คือมัทวะก็คือความอ่อนโยน ความสุภาพเรียบร้อยมีอัธยาศัยนิ่มนวลไม่ถือพระองค์ ตลอดจนหมายถึงความสง่างาม ท่วงท่าท่วงท่าลีลาที่ ที่ละมุนละม่อมน่ายำเกรง ต่อมาคุณธรรมข้อที่หกของในหลวงเราก็คือตบะนะ หมายถึงความเพียรความข่มใจและ ความทรงเดชอันเป็นที่มาของพระบรมเดชานุภาพนะ คุณธรรมข้อที่เจ็ดของพระองค์ก็คืออักโกธะหมายถึง ความไม่โกรธไม่ลุเกอำนาจหรือว่ามีความเมตตา เป็นธรรมประจำพระทัยอยู่เสมอ ข้อที่แปดนะคุณธรรมของพระมหากษัตริย์ ของพระองค์ข้อที่แปดก็คืออวิหิงสา ก็คือความ ความไม่เบียดเบียนนะ ไม่เบียดเบียนกดขี่ข่มเหงไม่ หลงระเริงระเริงใน อำนาจขาดความกรุณา คุณธรรมข้อที่สิบนะขันติหมายถึงความอดทนอดกลั้น อดทนต่อ ความลำบากตรากตรำไม่ท้อถอยนะไม่หมด กำลังใจและไม่ ทิ้งการงาน นะที่เป็นการบำเพ็ญโดยชอบธรรม และข้อสุดท้ายคุณธรรมของพระองค์ ก็คืออ <coughs> วิโรธนะก็คือความ ยึดมั่นในธรรม หรือความไม่กระเพื่อมนะ ความไม่โกรธนั่นเองนะอวิโรธนะ การยึดเอาความเที่ยงธรรมความถูกต้องเป็นที่ตั้ง <coughs> ทั้งสิบประการนี้จะเห็นว่าไม่มี ข้อใดเลยที่ จะไม่ปรากฏในพระราชกิริยาวัตรของพระองค์ และพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ตลอดระยะ ที่พระองค์ทรงปกครองประเทศมาเจ็ดสิบปี ธรรมะจากต่างแดนก็ขอพาญาติโยมรำลึกนึกถึง พระองค์ ด้วยเวลาสั้นๆเพียงเท่านี้พอสังเขปมาเป็นการ ส่งท้ายวันที่สิบสามตุลาคม ก็ขอให้ญาติโยมนอนหลับฝันดีนะ ขอให้ญาติโยมนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะ